สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ deck นะครับ deck เป็น deck แวนการ์ดนะครับเวอร์ชันภาษาไทยนะครับในซีรีส์ D นะครับอันนี้ผม ชอบเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าสไตล์การเล่นของเขานั่นเองนะครับ อันนี้เป็น deck ของเรียนอนนะครับ น้องอุราระนั่นเองนี่ เป็น nation ของอะไรเนี่ย nation หรือเปล่าไม่รู้เป็นของสโตเคียนะครับ สีเขียวนั่นเอง ครับสีเขียวเหนียวซับนะครับมาดู ride line ของผมเลยนะครับ ride line ก็ประมาณนี้นะครับ ผู้ประกาศแห่งสายลมฤดูใบไม้ผลินะครับคอฟฟี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเริ่มหลังจั่วนะครับ ต่อมาเป็นเกณฑ์หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าถูก ride นะครับ call rear นะครับ และตัวนี้ boost ให้ van นะครับ ก็ พลังบวก 5,000 นี่ deck นี้ concept เลยถ้าเกรดหนึ่งเนี่ยเกรดหนึ่งเนี่ย boost ให้ van เนี่ยบวก จะได้ความสามารถนะครับ แนวเนี้ย มันสำคัญกับ สายนี้มากๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เป็นท่วงทำนองอันงดงามนะครับเรกทีน่านะครับ อันนี้ ถ้า มีคำถ้าตัวนี้ถูก ride ทับ ด้วย unit คำว่าเรียนอนนะครับ ก็ soul blast หนึ่งเลือกเกรดหนึ่งจาก drop zone call ลงช่อง rear เห็นไหม เฮ้ยเน้นเกรดหนึ่งจริงด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดตัวนี้อยู่ rear guard ถ้าแถวหลังคุณมี rear guard 3ใบมากกว่า unit นี้ได้รับความสามารถ boost ด้วยนะครับนี่เป็น boost หมื่นด้วยนะครับ ถ้า เรามี rear guard rear 3ใบตัวนี้ boost ได้นะอ๋อมันมีวิธีการเรียก การ์ดนี้จาก drop zone ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นวัทยากรสัมพันธ์อันเบ่งบานนะครับเรียนอนนะครับ ก็คือ continue นะครับ ตัวนี้นับเป็นชื่อมหาขบวนพาเหรดแห่งดอกไม้บานสะพรั่งเรียนนอนด้วยนะครับนี่ นะครับ แล้วก็ เมื่อ unit นี้โจมตี soul blast หนึ่งทิ้งหนึ่งทิ้งมือหนึ่งนะครับ boost unit นี้ได้แถวหลัง นะครับ ที่มีความสามารถ boost นะครับ ด้วย unit 3ใบหรือมากกว่าได้บวก1ครับ ก็เป็น จาก twin drive เป็น triple drive นะครับ ก็ ถ้าทำการ boost 3ใบมากกว่าด้วยนะ คือถ้าเกิด boost แถวหลังทั้งหมดอะบวกได้หนึ่งแล้วก็ การต่อสู้นั้นหลังจากจบการต่อสู้ stand การ์ด2ใบนะครับ ก็ stand ข้างได้นั่นเองนะครับ continue ถ้าเกิด unit นี้ถูก boost นะครับ บวกอีก 5,000 นะครับโหพลังนี่แรงมากนะครับ เรียกได้ว่าเป็นแนวแบบร่วมด้วยช่วยกันนะครับ กับ unit ที่ boost นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น เกรด3นะครับ ก็มาเลยนะครับ ใช้ตัวนี้3ใบเต็ม max นะครับ แล้วก็ใบนี้ครับ นะครับ มหาขบวนพาเหรดแห่งดอกไม้บานสะพรั่งเรียนอนนะครับ ตัวนี้เป็นเรียนอนร่างเกรด3เหมือนกันนะครับ counter blast 1จั่ว1นะครับเลือกหา การ์ดจากบนมือ1ใบ call ลง rear นะครับ ก็คือ1ครั้ง1ครั้ง1ครั้งนะครับ ในช่อง van นะครับ counter blast แล้วก็หาแล้วก็ call rear นะครับนะ ต่อมาเป็นเมื่อ unit นี้โจมตีนะครับ soul blast 1ทิ้ง1นะครับ แล้วก็ให้ boost ได้นะครับ เป็นความสามารถคล้ายกันเลย หรือเหมือนกันเลยก็ได้นะครับ ถ้า boost 3ใบหรือมากกว่าก็บวกได้1นะครับจนจบการต่อสู้และกลับมา stand 2นะครับ เหมือนกันเป๊ะนะครับ เรียกว่าเพิ่มจำนวนในการบ้าพลังนะครับ ได้เยอะมากนะครับ ใส่เต็ม max 4ใบนะครับ ต่อมาเกรด1นะครับ เกรด1นี่ผมเป็นเกรด1ทั้งหมดเลยนะ ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นจังหวะอันล่าเริงนะครับอาบิรานะครับอาบิราก็ ถ้าอยู่ในช่องเดียวนะครับ ถ้า การ์ดต่อสู้นี้ boost ถ้าตัวนี้ boost นำการ์ดเกรด2จากบนมือเข้าสู่ soul จั่ว1นะครับ ก็เป็น ยัด soul จั่ว1นะครับนี่ มา ต่อมาตัวนี้นะครับ ถ้า unit นี้ boost นะครับ ถ้าตัวนี้เป็นพล boost นะ ถ้าเรามี rear guard เกรด1หรือต่ำกว่านะครับ ตัวนี้บวกอีก 2,000มัน boost 10,000นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้า boost ให้ vanguard เกรด3หรือสูงกว่านะครับ counter blast 1 soul blast 1จั่วอีก1นะครับ ก็ จั่วได้นะครับ boost หมื่นจั่วได้นะครับ ผมใส่เต็ม max เหมือนกันนะครับ เพราะว่า คือถ้าเรา boost อ่ะเรา ความสามารถของเรียนอนมัน3ใบ boost ให้ van ได้นะครับ ถ้า boost จะเยอะ หลายหมื่นอยู่นะ ผมว่าต่อมาก็เป็น นี่ครับ Marching Debut นะครับ Priority นะครับ ใส่ 4 ใบ เพราะว่าความสามารถคือ Continue Rear นะครับ ถ้ามี rear guard เกรด1ต่ำกว่าเป็นจำนวน 3 ใบมากกว่าตัวนี้บวก 5,000 เป็นตัวนี้เป็นไง ยืน 13,000นะครับ เป็นยืนเท่า van เลย แรงมากนะครับ boost ก็ได้ ตัวตีก็ได้นะครับ ต่อมานี่ครับใส่ 4 ใบนะ ต่อมาตัวนี้ครับ การแสดงเครื่องเป่าแห่งความยินดีนะครับซูคูดนะครับ อันนี้ความสามารถคือเหมือนยิงเลียวนะ แต่ยิงเดียวยังไงไปดูนะครับ ก็ถ้า unit นี้ boost vanguard นะครับ แต่พลังเขาน้อยหน่อย 5,000 เองนะครับ เลือก rear guard เกรด2หรือสูงกว่าคู่แข่งนะครับ ที่ไม่ได้ถูกโจมตีนะครับ เคลื่อนมาทาง ช่องการ์ดนะครับ ก็คือเรียกเขามาการ์ดนั่นเอง นะครับ อาจจะ ถ้าเป็นเกรด1เกรด2เนี่ยเรียกมาการ์ด5,000นะครับ ก็เหมือนกับหักลบตัวนี้ไป ยิงเลียวได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าความสามารถคือว่าเออถ้าเกิดว่าไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ unit นี้บวก 5,000 ก็เป็น boost หมื่นแทนนะครับ ก็โอเคนะ ยิงเลียวได้ boost หมื่นได้เลือกเอาเองนะครับ ต่อมาผมใส่4ใบ แล้วตรงนี้ก็ใส่4ใบนะครับ เป็น Performing p e t u s นะครับไดอันทานะครับอันนี้ครับเมื่อ unit นี้ call ลง rear จากบนมือนะครับ เลือก vanguard ที่เป็นเกรด3หรือสูงกว่านะครับ counter blast 1ถ้า vanguard เป็นเกรด3สินะครับ counter blast 1นะครับเลือก การ์ดเกรด3หรือต่ำกว่าจาก drop นะครับ call ลง rear นะครับก็คือ เรียกเพื่อนนั่นแหละครับเรียกเพื่อนนะครับใน turn คุณถ้า เรามี rear guard เกรด1ต่ำกว่าในแถวหลัง2ใบบวก5,000เห็นไหม เรียกเพื่อนมาตัวนี้ก็ตีได้ เพราะฉะนั้นตัวที่ผมอาจจะเน้นใช้ในการเป็น rear ไว้ตีเนี่ย แน่นอนมี 2 ตัวนี้นะครับ น้องดอกกับน้องตี อะไรอะ ตีดุริยางค์อะ <laughs> ตีผมจำไม่ได้เคยอยู่วงโยดุริยางค์เหมือนกันนะก็นี่ ต่อมานะครับ ใส่เต็ม max เลยนะครับ ต่อมาก็เป็น PG นะครับ PG ก็แน่นอน ใส่ 4 ใบนะครับ ผมไม่มีออเดอร์กระจกนะเป็นชาวบ้านตาดำๆนะครับไม่ค่อยมี ต่อมาเป็น Over Trigger นะครับ Over Trigger ก็จะเป็นตัวนี้ที่ผมเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่า 1 ก็คือว่าเอา rear guard ผม มีโอกาส ตีได้ตลอดนะครับ แล้วก็เรียกมาตลอด เพราะฉะนั้น เอาความสามารถตัวนี้นะครับ บวกคู่ไปเลยนะครับ อาจจะทำให้ เกิดความเจ็บปวดอาจจะชนะได้นะครับ Surprise Shot นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น draw นะครับ draw 3นะครับ cri นะครับ critical เป็น cri ธรรมดานะครับ4 cri ยัด soul เพิ่ม soul เนี่ย4นะครับ แล้วก็ heal นะครับ อันนี้ heal ถ้า อันนี้เป็น heal อันนี้เป็น heal แบบว่า เขาตีหลายครั้งนะครับเขาตีหลายครั้งก็บวกกันเพิ่มครับ เพราะว่า deck เนี่ยเราไม่มี intercept แน่นอน นะครับ พึ่งการกันอย่างเดียวนะครับ late game นี่ผมว่าน่าจะย่ำแย่อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลอง combo กับผมได้นะครับ อาจจะเล่นผิดเล่นถูกนะครับ ก็ พยายามให้อภัยผมด้วยนะครับ เพราะว่า deck ผมเพิ่งเข้ามาเล่นจริง ๆ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย สวัสดีครับวันนี้เรามาลอง combo กับ list ของผมดูแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น list แบบคร่าวๆนะ อันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ผมตัดกองก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับเริ่มมาจั่ว5ใบ1 2 3 4 5ใบนะครับ อันนี้กองเก็บไว้ตรงนี้กันนะครับ ปึ๊บดูเช็คดูโอ้โห สวยว่ะสวยสวยอยู่นะครับ ก็ เอา นี่เข้าไปใต้กองเลย เปลี่ยนมือจั่วหนึ่งครับได้มา โอ้โห ได้ฮิวมาไม่เป็นไร เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ Stand up the Vanguard นะครับ เป็นผู้ประกาศแห่งสายลมฤดูใบไม้ผลิคลอฟี่นะครับ นะเมื่อถูก unit นี้ ride ทับ เริ่มหลังจั่วหนึ่งนะครับโอเค deck เราเป็น deck สายโจมตี แลกเกมแล้วเราเข้าข้างตัวเองแล้วกัน ผมให้เขาเริ่มก่อนนะครับเขาเริ่มก่อนเขา ride มา โอเค ปุ๊บเราเริ่มหลังครับ เริ่มหลัง stand and draw นะครับ มาได้เรียบร้อยแล้วจั่วนะครับเอาเราขอทิ้งก่อนหนึ่งใบ ทิ้งคนนี้แล้วกันนะครับใบซ้ำนะ ทิ้งปุ๊บนะครับ ride แต่ ride ปุ๊บจั่วหนึ่งครับปุ๊บจั่วหนึ่งขึ้นมา เอาละเราทำไงต่อ เริ่มมานี่เราตีไปก่อนครับตีแรกเราเช็ค trigger ก่อนครับปึ๊บ ถือว่าให้เขาปล่อยให้เข้าแล้วกันนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ เขาก็เนี่ยปล่อยให้เข้าครับเขาเสียเลือดไปหนึ่งแล้วนะขอ ปึ๊บไปตรงนี้ ต่อมา ปุ๊บนะเดี๋ยว โอเคเขา เสียเลือดหนึ่งเขาลงมาปุ๊บเขามาโหมตีโป้งเรา โดนสักประมาณ trigger damage check ครับหนึ่ง สองครับ สมมติเขาตีมาสองใบแล้วกันครับ พลัง van แล้วเรียบร้อยครับ เราเสียเลือดไป2หน่วยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ต่อตาเรานะครับ stand and draw นะครับ โอเค ตอนนี้เราเอาไงดีอ่ะทิ้งใบนี้ต่อนะครับ ทิ้งปุ๊บ ride มานะครับ เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับโดย เรกติน่านะครับเรกนานะครับ ก็โอเค ถอยหลังนะครับ ถ้า boost van ถ้า boost นี้ unit นี้ boost van พลังเขาบวก 5,000 นะ โอเค นะครับ ก็ เราก็เริ่มมาปุ๊บทิ้งหนึ่งแล้วเรายังไงต่อ เราต้องลงตีแล้วมานี่ นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเสียเลือดหนึ่งอยู่นะ เราจะโหมตียังไงครับ ก็เอาลงเกียร์หนึ่งมาเลย โอเค ลงเกียร์หนึ่งมาก็ลงตัวนี้แล้วกันครับ ตัว unit นี้สักสองใบนะครับ unit นี้นะสักสองใบพอดี ไฟมันอยู่นี่ เอาละเอาไฟออกหน่อยครับ โอเค ไฟออกแล้วโอ เค นี่ประมาณนี้พอไฟออกออกยังอ่ะ โอเค นี่โอเคเอาไฟออกพอจะเห็นประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้า unit นี้เป็นมี rear guard เกรดหนึ่งเกรดหนึ่งนะครับ เราจะเริ่มโหมตีแล้ว ถือว่าตัวนี้บวกอย่างละ5,000นะครับปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ใบนี้ boost บวก5,000ด้วยนะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้พลังเริ่มเยอะแล้วนะก็เป็น 23,000ตีตั้งแต่ turn ที่2นะครับ ก็ตีปุ้งเข้าไหมแล้วครับจัว ปุ๊บ นะครับ อาจจะโดนไปปุ๊บเลือดเขาเหลือ2แล้วนะครับเราก็ตีต่อ ก็เขาจำเป็นต้องการ์ดแล้วเขาจะเป็นต้องการแล้วเขาอาจจะการ์ดสักหนึ่งใบแล้วก็ปล่อยเลือดสักเป็น ตอนนี้เขา3 dam แล้วนะครับ ประมาณนี้ปุ๊บปุ๊บ โอเค turn ของเขานะครับ ลงมาก็จะตีตัดเรียวไป ตีตัดเรียวสัก2ใบเลย เขาจะตีเก่งมากเพราะเป็นแวนการ์ดเกรด3แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะตีโอ้ damage check นะครับปุ๊บโดนไป1ก็อาจจะแบบดวงดีนะครับ ตีตัดเรียวแล้วยัง ได้อีกนะครับ แล้วก็พบ damage check นะครับ เปลี่ยนตอนนี้ เลือดเราเป็น4นะครับ4-3นะ4-3ครับ ต่อมาครับ เราก็มาละ stand and draw นะครับ draw โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะ ทิ้งนะครับ ทิ้ง อันนี้เรายังไม่ได้การ์ดเลยเนาะเราเป็นคนโลภมากนะ ทิ้ง1ใบนะครับ ride นะครับ เป็นเรียนอนนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าใบนี้ถูก ride ทับเป็นที่มีชื่อเรียนอนนะครับ soul blast 1นะครับ แล้วก็ call อยู่ soul blast 1ก็ call soul blast ตัวนี้ไป call unit เกรด2หรือต่ำกว่านะครับ ใช่ไหม เกรด1นะครับ เลือกการ์ดเกรด1นะครับ หรือต่ำกว่าเลือก call เกรด1นะเราก็อาจจะ call ตัวนี้ นะครับ เพราะตัวนี้มีเกรด1เยอะแล้วเขาเก่งนะ ต่อไปแล้วก็ ลงไปนี้ครับ ถ้าเป็น van เกรด3นะครับ counter blast 1นะครับ call drop zone นะครับ แล้วก็ปุ๊บ counter blast 1 call drop zone อาจจะ call ตัวนี้นะครับจตัวนี้มา เพราะตัวนี้ boost ถ้ามี rear guard เกรด1นะครับ unit บวก 2,000 นะครับมันจบการต่อสู้ ถ้า boost ให้ van จั่ว counter blast soul blast 1จั่ว1นะครับ ปุ๊บมาแล้ว แล้วก็ เอาตัวนี้ครับ ตัวนี้ลง ตัวนี้ก็จะมีความสามารถคือว่า ถ้า boost vanguard soul blast 1นะครับ เลือก rear guard เกรด2ที่ไม่อยู่โจมตีนะครับ เคลื่อนย้ายไปที่ ช่องการ์ดนะครับ ถ้าไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้แบบนี้บวก 5,000 นะ อันนี้เผื่อไว้ก่อนนะครับ มาลองคำนวณ damage ดูนะครับ ก็ ตัวนี้ตีนะครับ ตีแล้ว soul blast 1นะครับ ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะครับ อยู่ในแถวหลังนะครับ boost ได้นะครับ ก็ soul blast 1กับ soul 1แล้วก็ ทิ้งการ์ดจากบนมือ1ใบนะครับเอาทิ้งใบนี้แล้วกัน ทิ้งอย่างนี้มัน1ใบนะครับ ตอนนี้มือ3แล้วมี over ด้วยไว้กัน มี heal over แล้วก็มีตัวเรียนอนไว้ persona ride นะครับเพราะมีความสามารถนะ ก็ตีเลยนะครับ boost ตัวนี้บวก 5,000 ตัวนี้บวก 5,000 เป็น 10,000 18,000 ว่า 13,000 แล้วตัวนี้ก็ boost ต่อนะครับ boost ต่อ 8,000 นะครับ ก็ โอ้โห บวกเท่าไหร่อ่ะ ถ้า unit นี้ถูก boost บวก 5,000 อีกนะครับ ก็เป็นบวกหมื่นละบวกหมื่นฐานนะเป็น 23 23 บวก 5,000 เป็น 28 28 บวก 8,000 นะครับ 28 บวก 8,000 ก็ เป็น เท่าไหร่อ่ะโหดูผมคิดเลขก่อน 28 บวก 8,000 2800 บวก 8,000 ครับ แล้วก็บวก 8,000 อีกทีนะครับ เท่ากับ 44,000 นะครับ 44,000 ตีโป้งเข้าไป แน่นอนครับก็อาจจะ PG อะไรมานะขอ trigger check นะครับโป้งคลีนะครับ เอาคีข้างนะคีข้างพลังข้างนะ โป้งนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ ก็จะบวกหมื่นละ อันนี้บวกหมื่นนะครับอันนี้ต่อนะครับ ก็ แน่นอนก็ เขาเป็น damage 3นะครับ ก็เพราะกลัวพลังคีของเราก็ ทิ้ง เมื่อจบการต่อสู้นะครับ เลือก rear guard แถวหลังของสองใบ stand ครับ ก็กลับมา stand แล้วก็ stand นะ นี่เห็นไหม ก็ตัวนี้ตีต่อนะครับ ตัวนี้ตีต่อเลยนะครับ เป็น 18,000 บวก 5,000 ก็ 23,000 23,000เขาไม่ปล่อยแล้ว ก็ตัวนี้ก็เข้าต่อนะครับ ก็เป็น4 dam นะครับ เราก็การ์ดนะครับเพราะก็ใช้มือทั้งหมดค่อยทยอยการ์ดเลยครับ3ใบ การ์ดให้อยู่ครับ ประมาณนี้ก็ ต่อมาเราจั่วนะครับ ก็เห็นไหมครับเราก็เพอปุ๊บบวกหมื่นนะครับ ก็ตีได้ต่อคราวนี้ก็เป็น50,000กว่า ใช้ท่าเดิมไปเรื่อยๆนะครับ ตีให้กันตีให้กัน ตรงนี้ก็ประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันเป็น deck ที่แบบว่าวงนี้รวมพลังโจมตีนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ เพราะว่าเราลองดูก็ได้ ปุ๊บจั่วมาโป้ง heal นะครับ ก็ได้ heal ด้วยนะครับ พลังด้วยนะครับโหได้ double heal ก็ เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้ครับ deck นี้เป็น deck ที่เล่นสนุกนะครับ ไว้ เน้นตีในช่วง ผมจัดมาประมาณว่า คือตีง่ายๆนะครับ ใช้เกรด1ตีก็ได้นะครับ แล้วก็ call ง่ายๆครับ มันจะสามารถที่จะตัวนี้ชุบได้นะครับ ตัวนี้ เร่งพลังได้อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ใช้ counter blast น้อย เพราะว่า ของมันผมว่ามันเพิ่งออกมาใหม่เนาะก็ประมาณนี้ครับ ก็ หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับว่า deck เลียร์นอร์น สไตล์ของเพื่อนๆเป็นแบบไหน สไตล์ของผมเป็น play เป็นแบบการเล่นเป็นแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าการจัด deck เนี่ยผมว่าไม่มีผิดมีถูกนะครับ ก็ขอให้สนุกกับการเล่นแวนการ์ดนะครับ ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ